เนี่ยพี่เกม
อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นดนตรีกรรม
เป็นชื่อของนั้น
เป็นชื่อของแนท นี่นะครับ ตอนนี้เพลงแอบรักเป็นลิขสิทธิ์ของผมโดยแท้ตรงนะครับผมนี่ครับตาคุดนะจ๊ะชัดเจนเนาะเมื่อเช้า8โมงเช้าก็ยังไอ้นั่นกับพี่เกมเลย Happy Birthday to you พี่เกมขอพี่เกมมีความสุขมากสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปังปังรวยๆนะครับขอให้ปีนี้มีรถคันนี้แล้วปีหน้าขอให้มีรถหกล้อ
สาธุครับ
รถหกล้อแล้วขนกล้องมาถ่ายบ้านบารมี นะ
ถ่ายเป็นหนังไปเลย
ปรบมือเอาปรบมือโอเคฝากทุกคนด้วยนะครับเมื่อเช้านี้ปวดหัวพี่เกมอยู่ประมาณ ปั่นได้แล้วใช่ไหมปั่นได้แล้วครับทุกคนปั่นได้แล้วปั่นได้แล้ว
ใช่ <laughs> อืม
ปั่นได้แล้วฮะ ตอนนี้380,000แล้วเนาะ อีก 20,000ก็นั่นแหละทุกคนฝากบอกต่อได้ปั่นได้แล้วนะครับปั่นได้แล้วนะขอบคุณนะครับพี่เกม
ใช่ แต่พี่ก็ไม่รู้นะว่าถ้าเราลงเพลงเราจะต้องไปแจ้งแบบ ว่าเราเป็นเจ้าของเพลงก่อนอ่ะ พี่ไปหาข้อมูลมาแล้วทีเนี้ย
เออต้องแจ้งก่อนใช่ไหม
เออมันไปทำก่อนเราไง
เออทีนี้ก็คือถ้าสมมุติว่ามัน มาตู้อย่างเงี้ยเราก็จะได้เอาลิขสิทธิ์นี้สู้
ใช่
ถูกต้องไหม ของกูเว้ย
<laughs>
ถ่ายเรายิ้มใหญ่เว้ย ไม่รู้ซะแล้ว เดี๋ยวเจอกันพี่เกมเดี๋ยวให้ครับวันนี้เท่าไหร่
ครับผม
นี่อะไร
ปกติ 35
ปกติโอเคครับผม วันนี้ดีไหมเป็นไร
ดี
คนด่าผมเหมือนเดิมไหม
ได้คนด่าเยอะ
เนี่ยพี่เกม
อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นดนตรีกรรม
เป็นชื่อของนั้น
เป็นชื่อของแนท นี่นะครับ ตอนนี้เพลงแอบรักเป็นลิขสิทธิ์ของผมโดยแท้ตรงนะครับผมนี่ครับตาคุดนะจ๊ะชัดเจนเนาะเมื่อเช้า8โมงเช้าก็ยังไอ้นั่นกับพี่เกมเลย Happy Birthday to you พี่เกมขอพี่เกมมีความสุขมากสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปังปังรวยๆนะครับขอให้ปีนี้มีรถคันนี้แล้วปีหน้าขอให้มีรถหกล้อ
สาธุครับ
รถหกล้อแล้วขนกล้องมาถ่ายบ้านบารมี นะ
ถ่ายเป็นหนังไปเลย
ปรบมือเอาปรบมือโอเคฝากทุกคนด้วยนะครับเมื่อเช้านี้ปวดหัวพี่เกมอยู่ประมาณ ปั่นได้แล้วใช่ไหมปั่นได้แล้วครับทุกคนปั่นได้แล้วปั่นได้แล้ว
ใช่ <laughs> อืม
ปั่นได้แล้วฮะ ตอนนี้380,000แล้วเนาะ อีก 20,000ก็นั่นแหละทุกคนฝากบอกต่อได้ปั่นได้แล้วนะครับปั่นได้แล้วนะขอบคุณนะครับพี่เกม
ใช่ แต่พี่ก็ไม่รู้นะว่าถ้าเราลงเพลงเราจะต้องไปแจ้งแบบ ว่าเราเป็นเจ้าของเพลงก่อนอ่ะ พี่ไปหาข้อมูลมาแล้วทีเนี้ย
เออต้องแจ้งก่อนใช่ไหม
เออมันไปทำก่อนเราไง
เออทีนี้ก็คือถ้าสมมุติว่ามัน มาตู้อย่างเงี้ยเราก็จะได้เอาลิขสิทธิ์นี้สู้
ใช่
ถูกต้องไหม ของกูเว้ย
<laughs>
ถ่ายเรายิ้มใหญ่เว้ย ไม่รู้ซะแล้ว เดี๋ยวเจอกันพี่เกมเดี๋ยวให้ครับวันนี้เท่าไหร่
ครับผม
นี่อะไร
ปกติ 35
ปกติโอเคครับผม วันนี้ดีไหมเป็นไร
ดี
คนด่าผมเหมือนเดิมไหม
ได้คนด่าเยอะ